แหมพอหนุ่มหล่อๆมานะหิวเสียงดังเลยนะ เอ้า เดี๋ยวจะโหต้อนรับดาราคำรบสองนะเอ้า ตอนนี้หิวรับหนุ่มหล่อกันนะเสียงดัง ตอนนี้เท้าเราแตะ แตะแตะแตะบันไดดาวดึงส์แล้วนะ
สอง อ่ะปุ๋ยปุ๋ย
ขบวนนางฟ้าจากแดนสุขาวดีมาจากดาวดึงส์แล้วนะ
พี่ปุ๋ย เขาบอกอาวุโสที่ยืนตรงนี้มันไม่ได้เข้าเฟรม ลายขบวนยาวๆด้วยไป โสที่อยู่ด้าน เข้าเฟรมเลยที่อุ้มพาเข้าเฟรมเลย
อ้าว
ตอนนี้คณะของท่านประธาน
โหรับดาราเป็นเคารพสามนะ
นัฐกิจมูลนิธิสว่างอุตรดิตถ์ได้เดิน ขณะนี้นะครับ คณะตัวแทนจากมูลนิธินะครับ สว่างอุตรดิตถ์ก็ดีของลพบุรีได้เดินทางมาถึงกันแล้วนะครับยินดีต้อนรับนะครับยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรตินะครับมาร่วมขอเรียนเชิญร่วมขบวนด้วยกันเลยนะครับขอเรียนเชิญร่วมขบวนด้วยกันเลยนะครับขอเรียนเชิญนะครับแขกผู้มีเกียรตินะครับจาก สว่างอุตรดิตถ์และก็มูลนิธิสว่างอาริ อาริโยธรรมสถานจังหวัดลพบุรีด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ
เนี่ยที่ลำเนี่ยเพิ่งวางตะหลิว